สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะครับทางสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับก็หลังเลือกตั้งสหรัฐนะครับก็หลายคนก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยจะคลี่คลายหรือเปล่านะครับ แต่ดูเหมือนว่านะที่เท่าที่ผมติดตามข่าวเนี่ยในดอกกลางเนี่ยไม่รู้จะตึงขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าความไม่ไว้วางใจนะครับของทางอิหร่านต่ออิสราเอลและสหรัฐนะครับหลังเลือกตั้งสหรัฐนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่อิหร่านจะโจมตีอิสราเอลหรือไม่นะครับ คำมั่นสัญญาที่แท้จริง 3.0 ของอิหร่านวางวันที่แล้ว การโจมตีนะครับนิวเคลียร์ที่เป็นความลับนะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด อิหร่านนะครับบอกใบ้ไปที่คำมั่นสัญญาที่แท้จริง3นะพร้อมที่จะนะทำให้อิสราเอลราบครั้งนี้หรือไม่ อิหร่านนะครับสาบานการโต้ตอบเอาคืนที่บทขยี้ต่ออิสราเอลสำหรับการโจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์ความขัดแย้งอิหร่านอิสราเอลนะครับร้อนขึ้นผลที่ตามมานะครับ จากสิ่งอำนวยความสะดวกทางนิวเคลียร์อิหร่านผู้โกรธเกรี้ยวเตือนอิสราเอลบรรดาการระเบิดที่เจ็บปวดรอคอยอยู่ อิหร่านนะครับพร้อมแล้วที่จะโจมตีอิสราเอลอีกครั้งนะภายหลังการโจมตีต่อสิ่งอำนวยความสะดวกทางนิวเคลียร์ที่เป็นความลับระดับสูงบรรดารายงานต่างๆกล่าว อิหร่านนะครับได้สาบานการโต้ตอบเอาคืนภายหลังบรรดาการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลต่อสิ่งอำนวยความสะดวก การวิจัยนิวเคลียร์ของพวกเขาในพาชิน อดีตหัวหน้า IRGC นะครับ โมเซนนารีซาอีนะครับได้บอกใบ้ไปที่ปฏิบัติการคำมั่นสัญญาที่แท้จริง 3 ทำการปฏิญาณโต้ตอบเอาคืนผู้บัญชาการ IRGC นะครับนายพลฮอสซีนซารามินารีเตือน อิสราเอลจะได้รับบรรดาการระเบิดที่เจ็บปวดรอคอยพวกเขาอยู่ พลตรีอับโดราฮิมนะครับมูซาวีได้เสริมว่าการโต้ตอบเอาคืนของพวกเรานะครับจะเป็นการบดขยี้และสุขุมรอบคอบ สิ่งนี้นะครับภายหลังนะบรรดารายงานในไม่นานมานี้นะครับได้เปิดเผยการโจมตีนะครับ ต่างๆทางอากาศ ทุบสิ่งอำนวยความสะดวกเทเลแกน 2 ในพาชินสิ่งอำนวยความสะดวกทางนิวเคลียร์นะครับที่เป็นความลับระดับสูงของอิหร่านเนี่ยถูกทำลาย สิ่งอำนวยความสะดวกนั้นนะครับได้เป็นหนึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกการวิจัยอาวุธนิวเคลียร์ที่สำคัญสำหรับบรรดาส่วนประกอบการระเบิดนะครับตามข้อมูลของ Axios ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับได้ยืนยันนะการทำลายนะของบรรดาส่วนประกอบงานวิจัยนะตัวกำเนิดนิวตรอนตามข้อมูล Axios เจ้าหน้าที่อาวุโสของอิสราเอลท่านหนึ่งนะครับได้เรียกที่ตั้งนั้นนะครับว่าเป็นคอขวดนะที่ทำการนะชะลอล่าช้าต่อ ความทะเยอทะยานทางนิวเคลียร์ของอิหร่านเทเลแกน 2 นะครับเป็นบ้านของอุปกรณ์ที่สลับซับซ้อนนะสำหรับการออกแบบวัตถุการระเบิดทางนิวเคลียร์นะครับ Axios รายงาน ต่างๆนะครับเสนอแนะสิ่งอำนวยความสะดวกนี้ได้อยู่ภายนอกโปรแกรมนิวเคลียร์ที่ถูกประกาศของอิหร่านนะครับ ทำการละเมิด NPT มีเพียงแค่หนึ่งส่วนเล็กๆนะครับของ รัฐบาลอิหร่านนะครับได้ทราบเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกนี้ตามข้อมูลหน่วยข่าวกรองสหรัฐอิสราเอลนะครับได้โจมตีอิหร่านในวันที่ 26 ตุลาคมในการโต้ตอบต่ออิหร่านนะครับที่ทำการยิงบรรดาขีปนาวุธนะครับเกือบ 180 ลูกเนี่ยไปที่อิสราเอล สหรัฐนะครับได้ถูกรายงานนะครับว่าเร่งเร้าอิสราเอลที่จะหลีกเลี่ยงนะครับบรรดาเป้าหมายที่เกี่ยวข้องทางนิวเคลียร์แต่สนับสนุนนะครับบรรดาปฏิบัติการที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับดูเหมือนนะครับว่าอิหร่านเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับว่าจะทำการโจมตีเอาคืนกับอิสราเอลนะครับมันปฏิบัติการคำมั่นสัญญาที่แท้จริง 3.0 เนี่ยนะได้วางวันที่ไว้แล้วนั่นเองนะครับเหตุผลสำคัญก็เพราะว่าทางอิสราเอลเนี่ยได้ละเมิดในสิ่งที่อิหร่านได้เตือนนั่นก็คือมีการไปโจมตีนะครับบรรดาที่ตั้งนะครับทางนิวเคลียร์ของอิหร่านนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อิหร่านไม่ได้ออกมายอมรับนะครับแต่ว่าข่าวล่าสุดก็บอกว่ามันมีภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยแสดงให้เห็นว่า บรรดาที่ตั้งนะครับ เขาเรียกว่า นางนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยซึ่งเขาเชื่อว่านะครับมีการวิจัย นะครับอาวุธนิวเคลียร์อยู่เนี่ยมันถูกทำลายนั่นเองนะครับทำให้อิหร่านเนี่ยอาจจะไม่ยอมนะครับในงานนี้ ก็มีโอกาสสูงเลยที่จะเกิดปฏิบัติการคำมั่นสัญญาที่แท้จริง 3.0 นั่นเองนะครับติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ